สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีเขียวตัว เติร์ดหรือตัวเยือนไม่แน่ใจนะครับของทีมบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาล ที่แล้วนะครับซึ่งไอ้สีเขียวแบบนี้เนี่ยมันเป็นสีเขียวโทนซูมิโกะนะครับตัวการ์ตูนซูมิโกะที่ น้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ชอบผมก็เลยซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็ สกรีนหลังเสื้อเป็นชื่อน้องนะครับก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับเวลาพูดถึงน้องที่ไรก็จะเอาเสื้อตัวนี้แหละมาใส่ นะครับอ่ะดูหลังเสื้อกันก่อนนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับและก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากด้วยเพราะว่าเป็นวันครบรอบ วันเกิดอายุ ยี่สิบแปด ปีของ คุณไข่น้องไข่มุก WARATTAYA ดีสมเลิศอดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ ตรีเทพตลอดกาลของผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็จะต้องนำเรื่องราวดีๆของน้องมาเล่าสู่กันฟังเสมอนะครับยิ่งวันนี้เป็นวันเกิดน้องด้วยก็จะ คุยเรื่องราวของคุณไข่ มา นี่แหละนะครับมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ ประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ย มันคือประเด็นที่ว่า คือเมื่อไม่กี่วันก่อนผมผมได้ฟังน้องพิมพ์น้องพิมพ์ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท พูดว่าเออ พอเออหนูแกลดแล้วเนี่ย แล้วถ้าหนู แกลดเสร็จแล้วหนูจะได้เจอแฟนคลับของหนูอีกหรือเปล่าที่หมายถึงว่า คนที่ไม่ได้สะดวกไปหาหนูตามงานต่างๆเหมือนเคยอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบ จะไม่ได้เจอกันอีกเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็พอฟังที่น้องพิมพ์พูดแล้วก็รู้สึกว่า member คนอื่นๆอดีต member คนอื่นก็คงรู้สึกไม่ต่างจากกันนะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็รวมคุณไข่อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าแบบ เออคุณไข่ก็คงกังวลอยู่เหมือนกันแหละว่า หลังจากที่น้องประกาศจบการศึกษา ออกจากวงไปแล้วนานมาได้สองปีแล้วเนี่ย น้องจะได้กลับไปเจอกับแฟนคลับที่คุ้นหน้าค่าตากันเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็ พอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่น้องน้องพิมพ์พูดเปิดประเด็นมาผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ย ถ้ามีโอกาสอะไรยังไงเนี่ยผมก็ต้องให้ความสำคัญกับน้องๆที่ เออจบการศึกษา ออกจากวงมาแล้วอย่างเต็มที่ที่สุด นะครับทุกคนแหละไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นคามิหรือโอชิของผมนะครับก็ในมุมของคุณไข่เนี่ย ก็ต้องบอกว่า อ่ะสิ่งที่ผมพยายามทำมากที่สุดเลยนะก็คือ การไปเจอคุณไข่ตามงานต่างๆนี่แหละ ซึ่ง อ่ะก็ต้องยอมรับตรงๆอะว่าไม่สามารถไปหาน้องได้แบบครบถ้วนทุกงานที่น้องออก นะครับแต่ว่า ก็จะพยายามไปหาน้องให้ได้เยอะที่สุด เพราะรู้สึกว่า มัน ก็ควรไปหาน้องอะนะครับเพราะว่างานบางงานก็จัด ในวันที่เราสะดวกอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ไปมันก็คงดูแปลกๆใช่ไหมครับถ้าเราสะดวกเราก็ควรจะไปก็เลย พยายามแวะไปหาน้อง อยู่เรื่อยๆแหละแล้วก็งานที่ ผมรู้สึกว่าการไปหาน้องแล้วแบบฟินจิกหมอนที่สุดนะก็คืองาน โรดโชว์ ไม่ใช่มาโรดโชว์เลยล่ะงานละคร ปราการพระจุลจารึกูลมหาราช The Musical นะครับที่คุณไข่มีโอกาสได้ร่วม แสดงอยู่ด้วยนะครับแล้วก็แสดงที่ ป้อมปราการพระจุลที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งโอ้โห เดินทางไกลมากนะครับสำหรับคนที่แบบไม่มี รถส่วนตัวเนี่ยก็จะไปลำบากนิดนึงนะครับผมก็ลองไปแบบรถสาธารณะดูก็รู้สึกว่า มันลำบากพอสมควรนะแต่ก็รู้สึกว่า ก็ต้องไปแหละ มันคืองานแบบผลงานชิ้นโบแดงของใครจริงๆเป็นละครที่แบบแสดงจริงจังมากๆยิ่งใหญ่มากๆด้วยจะไม่ไปก็ไม่ได้นะครับก็รู้สึกดีนะเพราะว่าคุณไข่แสดงได้ดีมากๆจริงๆนะครับได้ก็ แล้วก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆด้วยนะครับก็ แล้วก็ที่ฟินไปกว่านั้นเลยก็คือช่วงก่อนแสดงก็มีโอกาสได้เจอคุณไข่ด้วยก็มีโอกาสได้พูดคุยให้กำลังใจกันอยู่แบบ สักพักใหญ่ๆเลยนะครับก็ถือว่านั่นแหละคืองานที่แบบ ตัดสินใจไปหาน้องแล้วรู้สึก ฟินมากๆก็อยากให้แฟนคลับคุณไข่ทุกคนแวะไปหาน้องกันเรื่อยๆนะครับผมว่า น้องจะมีอะไรดีๆมาฝากกันเรื่อยๆบ่อยๆแน่นอน นะครับอ่ะมาว่ากันต่อนะครับแล้วก็ ไปหาน้องแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกต่อมาเลยว่าสิ่งในมุมอื่นผมไม่รู้อันนี้ผมพูดถึงในมุมของผมเองเลยวันนี้คือแบบอยากส่งอีกสิ่งดีๆให้คุณไข่รับรู้นะครับก็คือ ตัวผมเองเนี่ยทำเพจทำช่องทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว เพจก็ Fight for Your Dream บี เอ็น เค สี่สิบแปด ช่องก็ เอ่อ UMMAN สี่สิบแปด สี่สิบแปด Channel นะครับซึ่ง ก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวดีๆของ member อยู่เรื่อยๆซึ่งผมก็สัมผัสได้แหละว่าน้อง member ที่ผมชอบติดตามผมอยู่แหละทั้ง คลิปทั้ง บทความนะครับซึ่งคุณไข่ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า อ่ะไอติดตามไม่ไม่ติดตามอันเนี้ยไม่รู้คือติดตามก็ดีใจอ่ะมันดีใจอยู่แล้วล่ะที่น้องติดตามนะครับแต่ว่าหน้าที่ผมที่ต้องทำต่อไปเลยก็คือ เขียนเรื่องราวดีๆให้ ของน้องให้แก่คน อื่นได้รับรู้ต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าน้องจะจบการศึกษาออกจากวงแล้วก็ตามซึ่ง ผมก็รู้สึกดีนะว่าแบบเออถึงแม้ว่าคุณไข่จะแกลบไปแล้วเนี่ยแต่ผมก็ยังหาเรื่อง ดีๆของน้องมาเขียน ได้อยู่เรื่อยๆแหละ อาจจะแบบไม่ได้ขี่บ่อยๆมันตอนอยู่ในวงแต่ก็ ก็ยังเขียนถึงอยู่เรื่อยๆเมื่อน้องมีเรื่องดีๆอะไรที่แบบสามารถมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ เพราะเท่านั้นไม่พอนะครับตอนที่น้องไปแสดงละคร เวทีปราการพระจุลเนี่ย สิ่งที่ผมแบบ โอ้โหออกตัวอย่างเต็มที่เลยก็คือ ช่วยโปรโมทให้น้องแหละเพราะว่าตอนนั้นที่นั่งอยู่นั่งดูอยู่เสร็จเนี่ยก็เดินทางกลับนั่งรถสาธารณะกลับ ผู้หลักผู้ใหญ่คนวัยผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาไปดูเขาก็ถามผมนะว่าแบบ น้องไข่มุกคือใครอะไรยังไงอ่ะผมก็ โอเคถือโอกาสป้ายยาเลยนะครับคุยเมาส์ถึงคุณไข่ถึงความดีความงามความ เก่งของคุณไข่แบบขโมงโฉงเฉงแบบไม่หยุดเลยล่ะนะครับตลอดระยะทางกี่ นาทีก็ไม่รู้ก็จะพูดถึงน้องไปเรื่อยๆนะครับเขาก็ได้รับรู้ถึงว่าโอ้คุณไข่เก่งขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออในเมื่อเรา ชื่นชอบน้องเราก็น่าจะต้อง คอยโปรโมทสิ่งดีๆคอยประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆให้ ของน้องให้แก่คนอื่นได้รับรู้นะครับน้องจะได้มีคนมารัก มาเอ็นดูเยอะๆนะครับก็ ประมาณนั้นเลยนะครับส่วน บทความก็จะหาเรื่องเขียนถึงน้องได้อยู่เรื่อยๆแหละนะครับคือ น้องถึงขั้นตรีเทพอ่ะจะไม่เขียนจะไม่พูดถึงน้องมัน จะเอาหน้าไปพูดกับน้องได้ไงว่าแบบเออคามิไม่ใช่คามิเป็นน้องคือตรีเทพของ ของผมจริงไหมล่ะมันก็ต้องเขียนมันก็ต้องพูดถึงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะมีอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษ มากๆที่ผมทำให้คุณไข่อีกก็คือ อ่ะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าผมชอบใส่เสื้อบอลแล้วก็หลังๆก็เอาเสื้อ บอลเนี่ยมาสกรีนชื่อน้องๆติดหลังเสื้อแล้วก็ใส่ไปให้น้องดูน้องจะได้ดีใจใช่ไหมครับแต่ว่า ไอ้สิ่งนี้เนี่ย การจะทำเสื้อของน้องแต่ละคนมีชื่อน้องแต่ละคนบนเสื้อบอลมันก็ไม่ใช่ง่ายนะมันก็ต้องมีการทำกันบ้านอยู่พอสมควรว่าแบบ น้องชอบทีมอะไรทำสีอะไรดีถึงจะเหมาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบน้องไม่ชอบสีนี้แล้วก็ ดึงดันทำสีนี้ใส่ชื่อน้องไปมันก็ไม่ใช่นะครับหรือว่าน้องชอบทีมดึงกันไปทำทีมคู่อริ ของที่น้องไม่ชอบไอ้ที่นั่นแหละของทีมที่น้องชอบ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็ทำกันบ้านพอสมควรแหละอะอย่างตัวเนี้ย เสื้อบาร์เซโลนาสีเขียวเนี่ยมันก็เป็นสีเขียวโทนตัวการ์ตูนซุมิโกะที่น้องชอบผมก็เลยแบบเออ ไปซื้อมาทำนะครับก็ออกมาสวยงามดีคุณไข่น่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็วางแผน ทำอีกตัวอยู่นะครับเสื้อผู้รักษาประตูแมนยูก็สีโทนนี้เหมือนกัน นะครับสีเขียวตัว เสื้อผู้รักษาประตูแบบที่สองนะครับก็เล็งๆไว้อยู่แล้วก็ ถามว่าทำไมต้องแมนยูก็เคยทราบมาเหมือนกันว่าคุณไข่เชียร์ทีมแมนยูนะครับก็ <laughs> รู้สึกดีใจมากๆนะครับก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่าเออถ้าอะไรที่มันทำได้แล้วน้องเห็นแล้วน้องยิ้มได้มีความสุขก็ก็ทำไปเถอะครับเพราะว่า ตัวของน้องเองก็ทำให้เรายิ้มได้มีความสุขได้มาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วก็ สัญญาคุณไข่เลยแหละว่าจะติดตามหนูต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอบอก กับคุณไข่เลยว่า หนูคือคนสำคัญมากที่สุดสำหรับพี่เลยนะเว้ย <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวยืมสำนวนมาใช้หน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ